ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจัดกิจกรรมสร้างบรรยากาศความสนุกสนาน รื่นเริง เติมสีสันต้อนรับนักท่องเที่ยว ตลอดเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจัดกิจกรรมสงกรานต์ต้อนรับผู้โดยสาร สร้างบรรยากาศแห่งความสนุกสนาน รื่นเริง เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ไทย โดยจัดการแสดงหุ่นละครเล็ก และรำกลองยาว ณ โถงผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศชั้นสอง และการแสดงฟ้อนกิงกะหร่า ณ ชั้น สาม อาคาร เอส เอ ที วัน พร้อมแจกของที่ระลึกเป็นยาดมสมุนไพรที่เป็นสินค้าวิสาหกิจชุมชน โดยรอบ ทสภ.นอกจากนี้ในระหว่างวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบห้า เมษายน ทสภ.ยังจัดเจ้าหน้าที่แต่งกายชุดไทย สาธิตการประดิษฐ์ พิมเสนและสาธิตการทำแป้งร่ำจากภูมิปัญญาคนไทย โดยให้ผู้โดยสารได้มีส่วนร่วมในการประดิษฐ์ และนำกลับไปเป็นของที่ระลึกโดยไม่มีค่าใช้จ่าย ภายในอาคารเทียบเครื่องบินดีชั้น สี่ ขาออกระหว่างประเทศ ทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก สร้างความประทับใจแก่นักท่องเที่ยวตลอดเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ นิวยี่สิบสี่ สถานีประชาชน นางสาวปรางทิพย์จินดามรกต นายนพดลลมเย็น ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน